นี่ครับต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับ ผมก็จะนำถังที่ผมทำการปะนะครับ มาทำเป็นกระถาง ปลูกผักโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะทำการนะครับ ตัดถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดให้ขาดเลยนะครับ นี่ครับเมื่อตัดออกมานะครับ ได้ไปสองชิ้นนะครับ ก็ทำการเอาซ้อนไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะใส่ดินไปนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะใส่ผ้าขึ้นมานะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะใส่น้ำไว้นะครับ ก็เป็นวิธีการปลูกที่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ นี่ครับก็ สวยงามนะครับ อ่าส่วนชิ้นส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะทำการเจาะรูไว้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็เอาไว้เพื่อเติมน้ำนะครับ โดยที่น้ำแห้งแล้วเราไม่ต้องไปยกออกนะครับ ก็เติมทั้งข้างได้เลย นี่ครับ ก็เจาะรูไว้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อเติมน้ำ นี่ครับ จากนั้นก็นำผ้านะครับ ก็จะเป็นอ่าทั้งผืนเลยก็ได้นะครับ หรือใครจะตัดนะครับ ก็ยัดลงไปในรูเลยนะครับ ครับ ยัดลงไปลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผ้าก็จะเป็นตัวช่วยดูดน้ำขึ้นมานะครับ ให้ ต้นไม้เรานะครับ นี่ครับ ส่วนผ้าเราก็จะไว้ลักษณะนี้ครับ ก่อนที่เราจะใส่ดินนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการนะครับ เอาผ้าไว้ครึ่งกลางของ กระถางปลูกเรานะครับ เพราะว่าเขาจะได้ดูดน้ำขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการปลูกผักแล้วครับ ก็จะเป็นพริกหรือจะเป็นอะไรนะครับ ก็ตามแต่นะครับ ก็ดินนี้ก็สามารถปลูกพริกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมผสมไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเติมน้ำนะครับ เขาจะดูดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับตาม อาคารนะครับ เพราะว่าอ่าเราไม่ต้องไปรดน้ำแล้วน้ำก็จะ อ่าไหลออกไปเลอะเทอะนะครับ ก็ปลูกได้นะครับตาม ห้องจัดสรรนะครับ หรือจะเป็นคอนโดครับ ปลูกได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ